แคทลองดูอันนี้ให้หน่อยสิคะ ลองอ่านอันนี้ก่อนได้ปะท่อนท่อนนี้ก็ได้ ลองเลื่อนเลื่อนให้หน่อย
อ่านไม่ค่อยออกเลยอะ
ถือว่าใช้แล้วกันนะ
ใช้ได้เหรอ ใช้การ์ดค่ะ การ์ดฝากหน่อยกับพี่บัตรค่ะ
อย่าไปทำเลยค่ะ
โอเค แล้วก็
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ
ไม่ให้ ให้การ์ดเปล่าๆถูกแล้วทำถูกแล้วไม่งั้นผมชนะไง
แล้วอันนี้เคาน์เตอร์ได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ใช่การ์ดได้ใช่มันเป็นการ์ดเคาน์เตอร์
ไม่ได้อย่า
ทำไปแล้วอ่ะ
ทำไปแล้วทำไปแล้วการ์ดอยู่บนมือแล้ว
ไม่เป็นไรพี่บัตรโกงบ่อยเราโกงพี่บัตรบ้าง
ฮะ วัดกงบ่อยเหรอ
โตมาคิดว่าโลกกลม
สรุปว่า
โลกมันเหลี่ยม
เลี้ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
High School
อยู่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บัตร High School ครับ
ยินดีสกูครับงั้นแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญทั้งสามท่านเป็นใครกันบ้าง
สวัสดีครับพิกสามชาพาเทศครับ
สวัสดีค่ะ แคทนภัทรแคทค่ะ
สวัสดีครับผมพงษ์แฮมตุงนะครับผม
ต้องบอกว่านี่ดีกรีแชมป์เก่า Muffin Time ด้วยนะครับวันนี้เราจะเชิญเขามาเพื่อตบลงจากบัลลังก์
โอ้โห ก็ว่าไปพี่
รู้เปล่าว่าแชมป์อะขึ้นมายากแล้วอะแต่รักษาแชมป์ยากกว่า
โอ้โหวันนี้ผมจะทำให้ดูครับ
ยังไม่เคยมีใครทำได้เนาะที่แบบ double shot อย่างนั้นอะ
เออก็ต้องลองดู
มั่นใจมากดูมั่นใจมากมาดูกัน
พี่แคทล่ะคะเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยเล่นเกมนี้ ปกติเล่นเป็นแบบ werewolf ค่ะ แล้วก็หนูชีสอะไรอย่างนี้
หนูชี้แอบคิดถึงอยู่เหมือนกันนะไว้รอบหน้าให้เล่นหนูชี้เชิญแคท
ได้
ได้พี่พิกล่ะคะเคยเล่นเกม
มา
ไม่เคยไม่ได้เล่นเกมนี้ครับ
นี้ไหม
จริงเหรอ
เล่นบ่อย <laughs> บ่อยเหลือเกิน
ไม่เคยไม่ได้เล่น
เออไม่เคยไม่ได้เล่นไง
จริงๆพี่พิกก็มีเกมนี้กล่องหนึ่งของตัวเองด้วยเหมือนกันงั้นเราต้องระวังลายนี้ไว้แหละ
ว่าอันนี้แต่เล่นมันไม่เคยชนะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่มันเล่นตอนตอนเมา
สายปั่น
แล้วชนะไหมถ้าเล่น
ไม่เล่นไม่เคยจบด้วย
พาคนอื่นไม่จบไปด้วยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะจบไหมอ๋อนึกขึ้นได้มีเทปหนึ่งที่เราเจอพี่พิกมาเล่นไม่จบ
นั่นแหละรู้ที่มาหรือยัง
จะเป็นเทปที่พี่พิกเขาถืออยู่แล้วเขาอะโชว์มาตั้งนานหรือได้มาจากต้าหรือยังไงไม่รู้ค่ะแต่ว่ารู้กันอยู่สามคนต้าพี่พิกพี่หมู
มันไม่จบสักทีจนใช้ใบเริ่มเล่นใหม่แล้วก็ไม่เล่นแล้ว
เออแล้วก็บอกว่าติดไว้เล่นไม่เล่นแล้ว
แล้วเราคุยกันว่าเดี๋ยวเราเชิญพี่พิกกลับมาใหม่พร้อมเซตนั้น
เซตนั้นตอนนี้อยู่ไหน
เออไปไหนไม่รู้
ไปไหนไม่รู้
หนีกันหมดแล้ว
เดี๋ยวพอดไปก่อนนะคะถ้าใครอยากเห็น อี พี นั้นแบบเทปนั้นชุดนั้นกลับมาไฟกันใหม่อ่ะคอมเมนต์มาเนาะแต่วันนี้เรามาเจอชุดนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกติกากันเลยครับ โดยกติกาของเกมนี้นะครับการ์ดจะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันอย่างแรกสีฟ้านะครับก็คือการ์ด action สีเขียวนะครับคือการ์ดเคาน์เตอร์และสีแดงคือการ์ดกับดักในแต่ละ turn นะครับเราสามารถทำ action ได้สองอย่างด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราไม่ต้องการใช้การ์ดใดๆก็สามารถจั่วได้หนึ่งใบ แต่ก่อนหน้านั้นครับเราสามารถที่จะวางการ์ดกับดักไว้ที่หน้าของตัวเองได้ โดยที่จะไม่มีใครนอกจากเราที่สามารถรู้ได้ว่ากับดักนี้คืออะไร จนกว่ามันจะทำงาน อย่างที่สองครับการ์ด action ครับผู้เล่นที่ใช้การ์ด action สามารถที่จะเลือกใช้ใบ action ได้หนึ่งครั้งใน turn ของตัวเองเท่านั้นนะแล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนหรือใครก็แล้วแต่ตามคุณสมบัติของการ์ด action ใบนั้นนั่นเองครับอย่างที่สามครับคือการ์ดเคาน์เตอร์สามารถที่จะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็น turn ของเราก็ตาม เป็นการเคาน์เตอร์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งการ์ดแต่ละใบครับจะระบุสิ่งที่สามารถทำได้เอาไว้อยู่แล้วในนั้น หรือถ้าหากว่าเราวางการ์ดกับดักเสร็จแล้วเราไม่ต้องการใช้ action ใดๆ เราสามารถเลือกที่จะจั่วการ์ดจากกองกลางครับหนึ่งใบ แล้วก็ข้ามไปที่ผู้เล่นคนถัดไปได้เลย เกมนี้จะจบครับก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครับสามารถที่จะเก็บการ์ดทั้งหมดได้ถึงสิบใบ เมื่อถึงสิบใบแล้วเราจะต้องพูดคำว่า Muffin Time ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับถ้าหากว่าในหนึ่งรอบ turn วนมาแล้วไม่มีใครสามารถจบเกมแล้วชนะได้ และวนมาถึงเราและเรายังคงมีการ์ดครบสิบใบ เราจะกลายเป็นผู้ชนะทันทีครับ วันนี้ให้ใครเริ่มก่อนดี ไม่ให้คนที่ยังไม่เคยเล่นเริ่มก่อนดีกว่า
เอ้ยอ่านอ่านการ์ดหรือยัง
อ่านบ้างแล้ว
โอเค
อันนี้เราสามารถใช้การ์ด action ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
งาน action ไปแบบแรงเลย ชื่อการ Muffin Time ค่ะ ก็คือจะจั่วการ์ดได้ห้าใบ
โอ้
ว้าว
ว้าว
แล้วอย่างนี้จะได้แบบสิบใบก่อนวะเนี่ย
เปิดแรงมาก
นี่เขารีบจบเกมเพื่อไปขายของต่อไปเนี่ย
ขอวางการ์ดกับดักครับใช้ action ได้ปะ
ได้หรือจะจั่วก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ใช้ก่อนละกันไม่ลามะการ์ด action ครับคนที่ขับรถไม่เป็นทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับ
เป็นไหมเป็นไหมครับเป็นไหมฮะ
เป็นครับ
เป็นค่ะ
เป็นครับ
เป็นค่ะ
เป็นทุกคนเลยเหรอ
ว้าแย่จัง
ครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าการ์ดขยะ
แต่จริงๆอ่ะมันเก็บไว้มีประโยชน์นะ
ใช่ก็คือเอาให้ครบสิบเป็นมัฟฟินไงอันนี้เขากะทำร้ายคนอื่น
ใช่
ตามผมฮะหมอบการ์ดหนึ่งใบจั่วแล้วผ่านครับ
หมอบการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็จั่วและจบ turn ครับ
จบ turn ครับ
หมอบกับดักหนึ่งใบครับ แล้วก็จั่วหนึ่งจบ turn ครับผม
หมอบกับดักหนึ่งใบค่ะ
จั่วมาห้าใบก็ต้องมีสักใบแหละเนาะกับดักอ่ะ
<laughs> อันนี้อิจฉาหรือเปล่าคะ
เออ
<laughs> ขอดูก่อนว่าจะ action หรือว่า
การ์ดเยอะจังอ่ะ
จะจั่วดีจั่วดีกว่า
ขอใช้การ์ด action ครับฉันทดสอบแก
ยังไงครับ
ขออ่านแป๊บนะ <laughs>
อันนี้คืออยากใช้ไปก่อน
ให้ผู้เล่นคนอื่นเลือกระหว่างข้าม turn ถัดไปของตัวเองหรือทิ้งการ์ดสามใบใครมีการ์ดเยอะนะมีกี่ใบมีกี่ใบ
สี่ค่ะไม่ได้เยอะ
สี่ให้เยอะสุด
มีใบอ่ะ
สองใบครับ
มีกี่ใบอ่ะ
หนึ่งใบค่ะ
โอเคหนึ่งใบสาม
<laughs> ไม่มีเยอะหนึ่งสองสาม
เอ้ยมีมีคนมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจอ่ะ
อ่าโดนไปเลย
ใช้เลย
แน่ใจหรือเปล่าว่าจะให้ใช้การ์ดใบนี้
แน่ใจว่าไม่มีอะไรแล้ว
แล้วหนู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 
โอเคงั้นโอเคไม่เป็นไรข้ามข้าม turn ก็ได้ครับ
การ์ดกับดักทำงานครับเมื่อผมเหลือการ์ดบนมือศูนย์ใบ action สุดยอดมากแบบ combo combo
จะได้เป็นสิบใบ
ทันทีที่คุณมีการ์ดบนมือศูนย์ใบให้ขโมยการ์ดทั้งหมดบนมือของผู้เล่นคนอื่นที่คุณเลือก Combo
ก็คือเมื่อกี้
และกับดักทำงานได้ไหมคะ
ยอมทำให้เหลือศูนย์
ได้เหรอคะ
ถูกต้องครับวางแผนมาตั้งแต่ตาแรกแล้ว
โอ้โห
สลับกับหัวกันค่ะการ์ดกับดักทำงานหากคุณโดนการ์ดกับดักของผู้เล่นคนอื่นผลของการนั้นจะมีผลกับเขาแทนค่ะ
ว้ายจริงๆก็คือเหมือนพี่ขโมยเขาแทนซึ่งเหมือนพี่
ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
protect ตัวเองได้สำเร็จค่ะ
ก็คือไม่โดนใช่ไหมคะ
ไม่โดนนะรอด
ใช่
วางแผนมาตั้งแต่ตาแรก
สบายไป
ไหนๆก็ไหนๆให้ด้วยความที่เห็นความพยายามผมขอใช้การ์ดใบนี้แล้วกันครับแคทโดนแน่ๆฮะจัดการพวกมันครับเลือกผู้เล่นคนอื่นหนึ่งคนครับให้เขาทิ้งการ์ดหมดมือครับ
โอ้ยของโหดด้วยเว้ย
หมดเลยเรียบร้อย
สู้เขาสู้เขา
มันมันมีอะไรสุดกันนอกจากกับดักก็ไม่มีอะไร
เคาน์เตอร์ต้องเคาน์เตอร์แล้วต้องเคาน์เตอร์
ต้อง
เคาน์เตอร์
แล้วเออต้อง
เคาน์เตอร์เลยใช่ไหมคะ
สีเขียวเลยค่ะ
เคาน์เตอร์แล้ว
มี
เอาแล้ว
เฮ้ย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 
มีค่ะ
มีด้วย
ไม่มีใครชอบแก
อุ้ย
นี
โอ้ยสู้มาก
่ หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่และเอาการ์ดใบนั้นออกไปจากเกม
โอ้โห สู้มือจัด
สู้ค่ะ
ไปเลยปะ เอาเอาเลย
อันนั้นโยนเกินโยนไกลเกิน
ไป ไปแล้ว
ตาพี่จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วจบ turn ครับ
โอเคใช้นี้ละกันไม่เอาแล้วนะ
กีตาร์เร็วๆหน่อยดิไม่มีการเล่นนะ
พี่ศูนย์เหรอคะ
ศูนย์
เพื่อเพิ่มความ มันใช้การ์ด action ค่ะตั้งแต่ต้นเกมเลยโลกแตกค่ะใน turn ถัดไปของคุณผู้เล่นที่มีการ์ดในมือน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะหากมีผู้เล่นที่เสมอกันให้ลองใหม่ turn หน้าก็คือเปลี่ยนกฎของเกมตั้งแต่เกมเริ่มต้นเลยค่ะ
โอ้โห เอาเก่าน้อยสุดชนะเลย
มาตั้งแต่เริ่มเลย เพิ่งจะเริ่ม
แต่มันจะมาถึงต้าก่อนนะถึงต้าใครน้อยสุดชนะค่ะ
โอ้ย ตามผมใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกผมว่าผมจะท้าดวลพี่ยีนอยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาผมดวลกับตัวเองดีกว่าปุ่มปริศนาครับผมทอยเหรียญถ้าออกหัวให้จั่วการ์ดสามถ้าออกก้อยทิ้งการ์ดสามครับขอเหรียญนะฮะ
ชอบศัพท์ของน้องอ่ะ
เฮ้ย
ก็เราเราเหมือนกันตอนแรกผมจะดวลกับพี่ยีนตอนนี้ผมดวลกับตัวเองก็เลยกำลังจะงงว่ามันดวลกับตัวเองได้ด้วยเหรอ
งงอยู่เหมือนกันนะ
คือน้องน่าจะมีการ์ดเล่นเกมสองอัน
อันนี้ผมดวลกับดวงตัวเอง
โหโยนสูงมาก
โอ้โห ด้วยหน่อยด้วยหน่อยด้วยน้องหน่อย
โอ้จะออกเป็น
เดี๋ยวแล้วมันเหรียญต่างประเทศด้วย
นั่นหัวหรือก้อยอ่ะ
ประเด็นคือมันไม่มีหัวและไม่มีก้อย
ขอดูหน่อยสิบดอลลาร์ดูไม่ออกอ่ะจริงๆอ่ะให้ทุกคนดูก่อนมันเป็นเหรียญแบบต่างประเทศนะคะ
อ้าวขอเหรียญมาอีกแล้ว
ออกก้อย
และออกเป็น
น้องได้ทิ้งการ์ดสามใบค่ะ
ขออนุญาตลอยนวลไปก่อนแล้วนะครับ
โอ้โห
ศูนย์ศูนย์แล้วพี่พิงต้องจั่วค่ะ
เออโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตใช้การ์ดเคาน์เตอร์ครับการ์ดใบนี้ครับชื่อว่าตายคู่ครับเลือกผู้เล่นคนอื่นให้ได้รับผลจากการ์ด action หรือการ์ดกับดักที่กำลังเล่นอยู่ไปด้วย
ใครอะ
มันจะได้มีศูนย์เท่ากันไง
นี่ก็ศูนย์นะพี่
ถ้าวนกลับไปต้าก็เท่ากันก็เล่นต่อหรือว่า
นั่นคืออะไรก็ต้องแค่ทอยคนหนึ่งทอย
ต้องทอยไหมแบบนี้หรือว่าได้รับผลนั้นไปด้วยเลย
ใช่ใช่
รับผลไปเลย
คือมันแค่โดนการ์ด
แค่โดนการ์ดก็ต้องทอย
งั้นใครดี
ตอนนี้มีศูนย์พี่บัสมีเท่าไหร่
แต่แต่พลิกต้องจวนหนึ่งไง
พลิกจั่วหนึ่งถ้าทิ้งสามหรือจั่วสามมีค่าเท่ากัน
ถ้าตาจะชัวร์สุด
ก็ต้องให้กีตาร์
ใช่งั้นเลือกกีตาร์ครับ
ให้กีตาร์
แต่ถ้าตาบวกจะกลายเป็นหก
อ่า
ตาต้องออกก้อยอย่างเดียว
ต้องออกก้อยอย่างเดียวด้วย เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาแฮตทริกสองครั้งติดไงคะ
มาละ
พี่แคทบอกเพิ่งได้เล่นสอง turn
เกมไวไปแล้วเนี่ย
ออกก้อย
มันมาแล้วสงสัยเทปนี้จบไว้หน่อยนะครับ
ใช้การ์ด action ค่ะ เกมนี้ฉันโคตรกาก ใครที่มีไพ่น้อยที่สุดจั่วการ์ดสามใบ
โอ้
โอ้ย โดนจัว
แล้วไม่มีอะไรป้องกันตัวเ
แต่มันมีสองคนอ่ะ
ว้า
อง
ย
ก็ต้องโจทย์สองคนเลยเหรอ
ต้องจั่วสองคน
ค่ะ
โอ้โหเจ็บเจ็บจุกๆเลยอันนี้
ประเด็นคือตอนนี้มันเอาคนน้อยสุดชนะถูกป่ะ
ใช่ไง
ถ้าเราไม่น้อยสุดเราต้องทำให้คนเสมอกันเพื่อยื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ทีนี้คิดหนักเลย
ลอง
ตอนนี้เขาวางแผนกันดิบดีเลยขอใช้การ์ด action ครับ
แล้วมันสนุกขึ้นใช้ตั้งแต่ต้นเกม
ตกขึ้นไปสลับทิศทางการเล่นครับ
เฮ้ย
เขาวางแผนอยู่ไงก็หมุนกลับเลย
หมุนกลับมาทางนี้
เขาวางแผนกันมาตั้งนาน
อ่ะถ้าวนกลับแล้วก็กลับไปต้า
ใช่
เขาเสมอกันสองสองคู่ ยื้อเวลาได้ค่ะตอนนี้
ตอนนี้น้อยสุดคือสองแต่ถ้าใครทำให้พี่เหลือหนึ่งได้พี่ก็ชนะเลยนะ
ทำไม
ต้ามีกี่ใบนะ
มีหกค่ะ
เยอะโอเค เอากระดาษมาเลือกใช้การ์ด action ค่ะ ชื่อการ์ดคุณและผู้เล่นคนอื่นที่คุณเลือกทิ้งการ์ดคนละสามใบ
อุ้ยพี่เขาทิ้งด้วยสาม
การทิ้งหมดนี่ เสียเปรียบนะ
ใช่
เสียเปรียบนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อันนี้มันน้อยสุดชนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วขอขัดแล้วกันขอใช้การ์ด เอามันกลับไปขึ้นมือเลย กลับไปนำการ์ด action แล้วก็เคาน์เตอร์หรือกับดักกลับไปเล่นผู้เล่นกลับขึ้นมือ
และพี่บิ๊กเหลือใบเดียว
อันนี้คือหนูเอากลับขึ้นมาถูกปะ
มีใครมีเคาน์เตอร์กับเคาน์เตอร์ ที่เคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งได้ไหม
อย่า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 
มีเคาน์เตอร์ไหม
อย่าอย่า
ไม่มี
คงต้องเอา action อะไรที่ทำให้พี่พิกจั่วการ์ดหน่อยครับ
ไว้ใจผมได้
อ่า
โอ้
ตายกันเรียบครับผมทิ้งการ์ดสองใบผู้เล่นคนอื่นทิ้งหนึ่งใบผมทิ้งสองใบหมด
ย
ทิ้งหมดเหมือนกันนะ
ก็เสมอไงคะ
ผมเสมอไม่ต่อไงพี่
ว้ายต่อเวลาได้สำเร็
เฮ้ ยเย่จัง
จดีแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนต้องทิ้งหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
พี่แคทเลือกทิ้งหนึ่งได้เลย
ไปกันต่อ
โอเคเนาะอันนี้ทิ้งหนึ่งไป
พี่ก็ทิ้งหนึ่งก็จะเป็นเหลือศูนย์ศูนย์พี่ยินเดี๋ยวมาเลือกทิ้งหนึ่งเนาะ
เราไปกันต่อ
เข้า turn ต้านะคะ มีคนน้อยสุดชนกันสองคนคือศูนย์กับศูนย์ก็เดินต่อไปลุ้นตาหน้าต่อเนาะอันต้าวาง
ไปกันต่อครับผม
แผนที่วางไว้
กับดักก่อนค่ะ แล้วก็การ์ดชื่อว่าเอเลี่ยนบุกโลกค่ะ ให้การ์ดทั้งมือของคุณกับผู้เล่นคนอื่นค่ะ
ฮะ
หืม
เอ๊ะ
<laughs> เข็นชนะ
เต็ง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 
คือถึงถึงคิวพี่พิกก่อนนะผมบอกไว้ก่อนคือถ้าให้ผมเนี่ยพี่พิกชนะนะ
ไม่ก็พลิกจั่วการ์ดหนึ่งใบอยู่แล้ว
ไม่ต้องอยากให้สองคนนี้เพราะมันต้องบังคับโจรหนึ่งโจรหนึ่งมันจะได้อีกตังค์
อ๋อ
ฉะนั้นต้องให้คนอื่น
ก็ถูก ก็ให้คนอื่น ก็เลยให้พี่บัตร ฝากพี่บัตรเอาไพ่ไปสร้างสรรค์ต่อค่ะ มันมี มันมีอะไรให้เล่นเยอะ
แล้วต้าเหลือศูนย์เหรอ
ศูนย์ค่ะ
ก็มีสามคนเลยดิ
อืมชิบหายแล้ว
ขอใช้การ์ด action ครับ ชื่อว่าออกไปไกลๆจากบ้านฉัน ผู้เล่นทุกคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ทิ้งการ์ดสองใบ พี่ก็ทิ้ง
คุณมานี่แล้วเห็นผมปะผมก็อาศัยอยู่นี่นะ
เอ๋ไม่มีการเลยพูดได้
เอ๊
อาสูเหมือนกันครับ
ทิ้งสองใบ
อืมศูนย์หมด
ไม่งั้นหนูชนะแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเจอหนึ่งเจอหนึ่งหนูศูนย์
เฮ้ยศูนย์กันเต็มเลยอ่ะ
ก็รู้ไง
เฮ้ยถามจริง
แต่ไม่ชนะแล้วค่ะพี่ยีนศูนย์ด้วยละ
ไพ่หมดกันทุกคนเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
ถ้างี้มันก็เข้า turn นี่ก็จั่ว
จั่ว
นี่เล่นได้จั่วจั่วก็เท่ากับอินชนะดิ
จบเกม
ไม่ใช่สิถึงตาต้าตัดสินที่ต้าปุ๊บต้ามีศูนย์พี่มีศูนย์เลยเสมอเล่นต่อ
งั้นแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่แคทแล้วแหละมั้ง
หนูว่าไม่ขนาดนั้นค่ะ
จริงเหรอไม่ขนาดนั้นคือคือยังไง
จริง ไม่รู้เหมือนกันหนูกลัวหนูโดนอะไรในมือมามากเลยค่ะ
หมายถึงโดนโดนอะไรครับโดนอะไรครับ
โดนไพ่อะในมือพี่บัสอะ
ไพ่แบบไหน
ไม่รู้
ไพ่แบบนี้หรือเปล่าการ์ดนี้ชื่อว่ายิงชั้นเลยครับใน turn ถัดไปของคุณถ้าคุณมีการ์ดอยู่บนมืออยู่คุณจะชนะเกมทันทีพอมันเลื่อนไปทีละหนึ่งนี่ก็ต้องจั่วพอเล่นไม่ได้ต้องจั่วเล่นไม่ได้จั่วเล่นไม่ได้จั่วไม่ได้มีแค่การ์ดกับดักเท่านั้นที่จะขัดได้รวมถึงการ์ดบนมือแคทสองใบเท่านั้นที่จะทำลายพี่ได้
โอ้ย
อ่า
โอ้โห มีมีมีทิ้งการ์ดไหม
ซ้อนกันกับดัก
มีเคาน์เตอร์ไหมครับมีเคาน์เตอร์ไหมครับมีเคาน์เตอร์ไหมฮะ
ใช้การ์ดเคาน์เตอร์ค่ะวันลาบี เลือกที่จะได้รับผลของการ์ด action หรือการ์ดกับดักที่กำลังเล่นอยู่ด้วย
เขาได้แทน
ไม่ได้ได้แทนแต่ว่า
เขาได้ใบนี้ด้วย
ได้สิทธิ์นี้ด้วยความหมายคือถ้ามันวนไปถึงพี่แคทตาหน้าแล้วพี่แคทยังมีไพ่ถืออยู่ในมือสักใบหนึ่งอะค่ะพี่แคทชนะเลย
ใช่
ชนะเหมือนกัน
ใช่
แต่มันจะมาถึงพี่ก่อน
โอเค
ต้องขัดสองคน
โอ้ยุ่งยากไปอีกแล้วไม่มีอะไรขัดเลย
ทุกคน อี พี นี้คือเดือดมากนะ
แต่ประเด็นคือจะขัดยังไงก่อนก็อยู่แค่เขาอยู่ใบสุดท้ายอย่างเดียวว่าเขาจะขัดได้หรือเปล่า
ยากจังจบแล้วเหรอ
พี่พีจบครับผม
กองไหนจะช่วยชีวิตเราได้อันนี้แล้วกันจบแล้วไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วันละบีคืออะไรนะเลือกที่จะได้รับผลของการ action หรือการที่กับดักอยู่ด้วยแล้วนี้บอกว่าถ้า turn ถัดไปคุณมีการ์ดบนมือชนะ
เอ้าก็ชนะเลยดิ
เอ้า
เอ้า
เขาก็ชนะแล้ว
เดี๋ยวนะเออว่ะเพราะว่าอันนี้มันไป copy text มาตอนที่ยังไม่เข้า turn ตัวเอง
พี่แคทลองดูอันนี้ให้หน่อยสิคะลองอ่านอันนี้ก่อนได้ปะท่อนท่อนนี้ก็ได้ลองเลื่อนเลื่อนให้หน่อย
อ่านไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
ถือว่าใช้แล้วกันนะ
ใช้ได้เหรอ
เมื่อกี้แอบคิดอยู่ต้ามันมีอะไรเครียดปะวะเพราะว่าเส้นเลือดมันปูดขึ้นมาเลยอ่ะเครียดอยู่อะ
จริงป่ะคือเข้าใจว่าต้องทำพี่บัตรก่อนแต่อยู่ดีเงยหน้ามาพี่แคทจะชนะกูอะไรเนี่ยทำอะไรไม่ทัน
ไอเราก็นึกว่าแบบเหมือนหาความหมายอะไรสักอย่างเลย
หรือว่าติดงานอะไรอยู่แบบว่าเออมีงานอะไรเข้ามาด่วนหรือเปล่า
เอาแล้วสรุปคือชนะหรือยังไม่ชนะคะ
ขออนุญาตใช้อันนี้ก่อนแล้วกันนะ
พี่วัดเล่นหน่อย
ฮะ
กดเล่นหน่อยเอ้ยเขาลูกค้าโอนตังมา
เขาต้องใช้คนนี้ก่อนเขาจะชนะแล้วต้องใช้คนนี้
เดี๋ยวเราลองลองใช้ด้วยลองใช้ด้วย
ลองลองใช้ลองใช้เออลูกค้าโอนตังมาเนี่ย
ลูกค้า
ใช้แล้วใช้
อ่านอ่าน
ลูกค้าโอนตังหมู
แล้ว
อ่านเนี่ยส่งให้แล้วเนี่ย
พี่บัตร
อ่าอ่า
อ่านี่ยอด
อ่าอ่านแล้วอ่านแล้วแล้วไงแล้วไง
ส่วนพี่แคทก็เลื่อนแล้วนะใช้การ์ดกับดักทำงานค่ะใช้อินเทอร์เน็ตค่ะคุณจับได้ว่าผู้เล่นคนอื่นกำลังใช้อินเทอร์เน็ตขโมยการ์ดเขาสามใบ ขอขโมยพี่แคทกับพี่บัตรหน่อยค่ะ
เอ้าเมื่อกี้พี่ก็ใช้นะ
มันใช้ได้ทุกคนมันไม่ได้ใช้คนเดียวใครที่เล่นทั้งหมด
ขโมยหมดเลย
ใครที่เล่น
ขโมยหมดเลยค่ะ
เอาเหรอ
พี่บาสด้วยอ่ะ
กูด้วยเหรอ
ไปพี่คิดว่าโดนคนเดียวใช่ไหม
เออโอ้ตาย
ตลอดเล่นก็ได้เล่นก็ได้เล่นก็ได้
ไม่เป็นไรกีตาร์การ์ดบนมือเยอะ
หนูรับทุกคนมาเองแป๊บนึงนะ เกมนี้เหนื่อยมากอ่ะ มันคือเกมที่พยายามใช้ชีวิตให้ได้อีกหนึ่ง
โบ๊ะบะมาก
turn ไปเรื่อยๆอ่ะ
ขอ recap ก่อน ขอ recap ก่อน เมื่อกี้ผมใช้การ์ดใบนี้ใช่ไหมยิงชั้นเลยก็คือใน turn เนี้ยถัดไปเนี่ยถ้าเกิดว่าผมยังมีการ์ดอยู่บนมือ ผมจะชนะเลย แต่เนี้ยแคทก็ใช้การ์ดวัลบีซึ่งบอกว่าจะได้รับผลของการ์ดใบนี้ด้วย ซึ่งพอได้รับผลปั๊บแต่เขาดันใช้นอก turn แล้วพอเข้าถึงเขาปั๊บเขาต้องชนะเลยแต่ตอนนั้นก็คือ
ใช่ เลยพยายามหาทุกวิถีทางจะแบบให้พี่แคทต้องเอาการ์ดมาให้
ใช่ จริงๆมันคือจะเข้า turn แล้วแคทกำลังจะต้องได้เล่นแล้วจะจบเกมแล้วแต่กีตาร์ขอกับดักแทรกมาก่อน
ใช่ค่ะ อ่าขอเล่นด้วยอ่า
ซึ่งไอ้นี่ก็โดนกูด้วย
ยังไม่อยากให้จบอ่ะ
โดนกูด้วย แม่งเอ้ย
ใช้การ์ด action ชื่อว่ามายากลค่ะ คุณมีเวลา สิบ วินาทีในการเลือกการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ด
เอาเชิญเอาสิบ
หนึ่งสองเอาเลยเหรอ
จบแล้วค่ะ
ตั้มมันเอาอะไรไปอ่ะ
ตาพี่เลยค่ะ
ยิงฉันเลย
ฮึบแย่อูอีแอ
ไม่รู้ขอเคาน์เตอร์แล้วกัน
ขอเคาน์เตอร์เหมือนกัน โอ้การไม่ดีเลย
ใช้อันนี้กับพงค่ะ
อ่า
ฝากหน่อย ก็คือขโมยการ์ดทั้งมือของผู้เล่นคนอื่น แล้วเอาการ์ดทั้งมือของคุณให้เขาแทน มันไม่ใช่เหมือนแบบ reverse ป่ะสลับ
ไม่ใช่เพราะใบนี้ต้องทิ้งลงกองทิ้ง มันก็คือ
อ๋อใช่
แคทก็จะไม่มีการ์ดให้พง แต่ว่าของพงมาให้แคทพอดีก็เหมือนไปช่วยเขา
งั้นอย่าไปขโมยเขาเลยค่ะ
ใช่ไม่ขโมยพี่ดีกว่า ต้องทำอย่างนั้น
จังหวะนี้คือแขกรับเชิญหัวหมุนหมดแล้วไปทางไหน
มันจะได้เท่ากัน
ใช่
ดีวะ
พวกเราก็หมุน มันไม่เคยแบบเดือดขนาดนี้ตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ
อันนี้จริงๆแคทแคทต้องใช้กับพี่เพราะถ้าใช่ต้องใช้กับพี่
ต้องแข่งกับพี่บาสใช่ไหม
แล้วทีเนี้ยไพ่พี่จะเหลือศูนย์เพราะถ้าพงเหลือศูนย์ปั๊บจะเล่นต่อ
แต่พงไม่มีทางเหลือศูนย์นะ
ได้ค่ะ
อย่าไปเชื่อ
ไม่แต่ผมก็ต้องเหลือศูนย์
ยังไงพงก็ต้องเหลือศูนย์
เหลือได้ไงก่อน
ใบนั้น action หรือเปล่า action ต้องใช้เปล่าอ้าวถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อาจจะ action ชัวร์ action ชัวร์
งั้นเอาใหม่อีกรอบนะคะ ใช้การ์ดค่ะ การ์ดฝากหน่อย ก็คือขโมยการ์ดทั้งมือของผู้เล่นคนอื่น แล้วเอาการ์ดทั้งมือของคุณมาให้เขาแทนกับพี่บัตรค่ะ
อย่าไปทำเลยค่ะ
โอเค แล้วก็
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ
ไม่ให้
ไม่แนะนำอย่าอย่า
ให้การ์ดเปล่าๆถูกแล้วทำถูกแล้วไม่งั้นพงชนะไง
อย่าแล้วอันนี้เคาน์เตอร์ได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ใช่การ์ดได้ใช่มันเป็นการ์ดเคาน์เตอร์
ไม่ได้อย่า
ทำไปแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไปแล้วทำไปแล้วการ์ดอยู่บนมือแล้ว
ไม่เป็นไรพี่บัตรโกงบ่อยเราโกงพี่บัตรบ้าง
ฮะ วัดกงบ่อยเหรอ
โตมาคิดว่าโลกกลม
สรุปว่า
โลกมันเหลี่ยม
โดนเลี้ยว ไม่ใช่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 
ถ้าไม่ใช้พงชนะนะ
คงเป็นเคาน์เตอร์เพราะว่าเห็นแล้วสีเขียว
แอบมองเหลี่ยมทุกคน
อ่ะใช้ไม่ใช้อ่ะใช้ไม่ใช้อ่ะใช้ไม่ใช้ดีกว่าอ่ะให้
หนูแอบดูแต่พงอ่ะเปิดของหนูเลย น้องซึมซับจากพวกเราเนี่ยแหละ
ต้าประชดประชันแบบอย่างเงี้ย
ไม่นะเราบอกว่า
ประชดไหมประชดไหม
ใช่ต้ามาชด
เอาไปชนก็ได้โอ๊ยโอ๊ย
ต้าประชดประชันซึ่งใช้การ์ดใบนี้ครับประชดเก่งครับผมถ้าผู้เล่นคนอื่นประชดประชันขโมยการ์ดเขาสามใบครับ
อันนั้นแน่
เอาแต่เมื่อกี้จานจะชนะแล้วนะศูนย์ใบอ่ะ
ทำทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะขโมย ตอนนี้ยังเล่นต่อได้เพราะว่าแคทกับพงเหลือเท่ากันกีตาร์ด้วยเหลือเหลือคนละใบ
การ์ดที่ชื่อว่ายิงฉันเลยพี่บัตรห้ามเอาไปค่ะ
ใช่เห็น
แต่เห็นไหมกล้อง
เอา ได้แล้วเมื่อกี้
มันเป็นแมวเก้าชีวิตค่ะ
ตึกตึกตึกใบไหนใบไหนอ่ะ
เออ
ใบนี้แน่นอน
มันเป็นแมวเก้าชีวิตค่ะ
ยิงฉันเลยอยู่ในมือแล้วครับตาพง
ครับผม ชัวร์ครับ
ตาต้าค่ะต้าใช้ action เอากระดาษมาคุณและผู้เล่นคนอื่นที่คุณเลือกทิ้งการ์ดคนละสามใบค่ะเลือกพี่บัตรค่ะ
โอเค เหลือศูนย์อีกแล้ว
โอ้ย
ปึ้ง
โอ้ย
ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
เฮ้ยทำไมตานี้มันเหนื่อยวะ
โคตรปวดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขออนุญาตใช้การ์ดเคาน์เตอร์ครับผม
เอ้า
หากโดนกับดักของผู้เล่นคนอื่นผู้เล่นที่เปิดการ์ดกับดัก
ไม่มันไม่ใช่กับดักมันไม่ใช่กับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
กับดักมานานละ
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้คือทิ้งใช่ไหม
ใช่ทิ้ง
อ๋องั้นผมขอโทษผมหงายผิดขอหงายโง่เอ้ยหากผู้เล่นคนอื่นถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดให้หยิบการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือคุณ
อุ้ย
ตอนนี้วางแผนการเล่นไม่ถูกแล้วอะ
<laughs>
จากเดิมคือเราต้องการให้การ์ดในมือเราเยอะที่สุดก็คือไปสิบใบเพื่อ Muffin Time ตอนนี้ให้เหลือศูนย์เพื่อที่จะได้ชนะหรือเสมอ
ไม่ใช่แค่ศูนย์นะคะเป็นต้องพยายามจะศูนย์แต่ต้องพยายามกำจัดไอ้การ์ดที่ว่าคืออย่างเมื่อกี้ไอ้ยิงฉันเลยอ่ะกลับมาแล้วเพราะว่าพี่บัตโดนบังคับทิ้งคนนี้บังคับเก็บ
อ๋อ
ซึ่งเราต้องพยายาม
วนเวียนเหลือเกิน
กำจัดการ์ดคนนี้ด้วย
แน่
จั่วครับ จบ turn
ตัวครับมาเพิ่มครับ
แป๊บนึงนะพี่บัตใส่หมวกทั้งที่พี่บัตไม่มีการ์ดอะไรเลย แล้วเราก็เชื่อ
ผมแล้วผมผมหยิบ
ถ้าเราก็เชื่อเราก็ไปหยิบหมวกด้วย
ผม
ขอใช้การ์ด action ครับกระสุนปืนใหญ่ผู้เล่นทุกคนทิ้งการ์ดกับดักที่วางไว้คนละหนึ่งใบ
ที่วางไว้
มีพี่ยินคนเดียว
ใช่ก็จะให้มือเหลือศูนย์
ขอใช้ค่ะ กล้องใหม่มินิเกม
อุ้ย
ถ่ายรูปร่วมกับทุกคน เพราะความทรงจำมีค่าน่าประทับใจ
ให้พี่ถ่ายดีกว่า
มาดีกว่า
ให้หนูเดินไปหยิบขนมพอดีด้วย
เกมนี้มันเริ่มมันเริ่มฟรีสไตล์แล้ว
มันมันเริ่มไม่ใช่กันมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
มาค่ะหนึ่งสองสาม
เย้
ฟรีเกิน
เย้
ถ่ายรูปซะด้วย
ตามผมนะยิงฉันเลยครับในเดือนถัดไปของคุณหากคุณมีการ์ดเหลืออยู่บนมือคุณจะชนะเกมเลย
อีกแล้ว
มาแล้ว
ไม่หมดไม่สิ้นการ์ดใบนี้มีใครแก้ไหมมีใคร
กีต้ามือมือกี่ใบ
เคาน์เตอร์ไหม
ศูนย์ค่ะ
เขาจะชนะอีกแล้วนะถ้าเขามีการ์ดอะ
ทีนี้ถึงตาต้ามีใครไพ่น้อยสุดบ้างคะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
เอาไปกันต่อ
งั้นเล่นต่อ ตาต้าต้าโดนบังคับจวนหนึ่งค่ะจบ turn
แล้วประเด็นคือศูนย์กันหมดอ่ะมันไม่มีใครขัดพงได้เลยอ่ะ
มาพี่ยีนครับ
ใช่ไง
ผมขอใช้การ์ดใบนี้ครับโดดเดี่ยวผู้น่ารักฮะ หากการ์ดนี้เป็นการ์ดใบเดียวของคุณจั่วการ์ดสิบใบครับผม
พยายามหาตัวช่วยมาขัดไง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
แต่ก็จบเธอแล้วอะ
ขัดไม่ได้ไง
เจ็ดแปดเก้า
เคาน์เตอร์ โอ้เคาน์เตอร์ไม่ได้อีก
สิบ Muffin Time
ใช่เพราะมันเข้าเทอมเข้า turn เขาแล้ว
ต้องพิธานมันสองใบแล้วไม่ใช่เหรอคะ
มันน่าจะมีกฎนี้อยู่ไหมใน turn ถัดไปของคุณผู้เล่นที่มีการ์ดในมือน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะหากมีผู้เล่นเสมอกันให้ลองใหม่ turn หน้าถ้าอย่างเงี้ยกฎ Muffin Time ยังมีไหม
น่าจะยังอยู่นะแต่อันนี้ก็ทำงานไปต่อไปเรื่อยๆ
น้อยสุดก็ชนะ Muffin Time ก็ชนะ
แล้วตอนนี้พี่เปลี่ยนไปเป็นสองเหรอคะ
เปลี่ยนตอนไหนมันเกมที่แล้ว
เกมที่แล้วพี่
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่
หลง
เนี่ย
แล้วสอง
หลงเกมหลงเกม
นี่คือเหตุผลที่ไม่อยากถ่ายว่าพี่ทำติดติดกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคไม่มีอะไร
จบ turn ครับ
พี่ฟ้าไม่มี action อะไรหรอ
ไป action อะไรไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันข้ามไปแล้วไง
ไม่มีเลย
มีกี่ใบหนึ่งใบ
หนึ่งใบหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งใบค่ะ
หนึ่งใบแล้วทำไมอ่ะก็ยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
ก็เขาใช้นี่ไง
จริงเหรอนี่ตาใครแล้วเนี่ย
ตาพงแล้วอ่ะ
ฮะ
ดังนั้นเข้า turn พงพงยังเหลือการ์ดอยู่ดังนั้น
แล้วก็เรียบร้อยครับผ
น้องพงเป็นผู้ชนะ
ม
โอ้โห
ยอมเขาเลย
ครับครับ
อุตส่าห์เอาไปซ่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้งเลยไปเนี้ย
มันก็มีการ์ดเรียกกลับมาให้ได้จริงๆอ่ะ
เออ
พี่เอกรู้ไหมคะการ์ดเนี้ยคือการ์ดที่พงงัดออกมาใช้ตั้งแต่รอบที่แล้วที่น้องมาเล่นแล้วตอนนั้นอ่ะโดนสกัดสำเร็จแต่การ์ดเนี้ยออกมาในรายการของเราอ่ะพอน้องเลยอ่ะแล้วเคยเกิดทำให้น้องชนะด้วยการ์ดนี้ก่อนแล้ว
ถ่ายมาหลายเดือนไม่เคยมีการ์ดไม่เคยเห็นการ์ดใบนี้
ใช่
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
รอบแรกใช้อันนี้แล้วโดนสกัดรอบสองก็มาพลิกชนะสำเร็จได้แล้วรอบนี้เอาการ์ดใบนี้มาชนะจริงๆ
สุดยอด โอเค ปรบมือให้น้องอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
คร
โอัเค ถามความรู้สึกเริ่มจากแชมป์เลยอะวันนี้แชมป์เป็นไงฮะ
บ วันนี้เป็นวันที่สองที่ผมแชมป์สองสมัยแล้วครับผมครั้งแรกก็ชนะไปนะฮะก็รู้สึกสนุกมากครับเล่นทั้งสามรอบเลยก็สนุกเหมือนเดิมทั้งสามรอบเลยครับไว้มีโอกาสมาใหม่เช่นเคยครับผม
แคทล่ะครับ เล่นเกมนี้ครั้งแรก
สนุกค่ะ รู้สึกว่าเราต้องเอาตัวรอดไปทุก turn
คือจริงๆจะบอกว่าถ้าการ์ดใบที่เปลี่ยนกติกา มันไม่ได้ออกมาเร็วแบบนี้เราก็อาจจะยังเล่นแบบหาพยายามทำให้ Muffin Time ให้ได้อยู่ รอบนี้การ์ดมันออกมาไวก็อย่างที่บอกการ์ดมันเยอะมากครับ แต่ละวันจะไม่เหมือนกันเลย พีคล่ะครับ
เหนื่อยครับวันนี้คือแบบหา combo แบบจะจบให้ได้โดนขัดทุก combo เลยแบบ
แต่วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งครับ คือเขาเล่นเกมนี้จบแล้ว
จบไวเหลือเกิน
ครั้งก่อนเล่นไม่จบ
เล่นส่วนตัวก็ไม่จบ
เฮ้ยจริงๆนะพวกเราอ่ะรู้สึกไงกันบ้าง
อ่ะถ้าถามกันเองเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าเคยชนะไหมหรือว่าชนะคือท้ายเมื่อไหร่เพราะว่ามันเป็นเกมที่มันยากมากๆเพราะมันแกล้งกันไปแกล้งกันมาคือกว่าจะจบลงได้อ่ะมันต้องแบบหมดจริงๆอ่ะกับดักก็ใช้การไม่ได้ action ก็ไม่มีมือก็ต้องโดนบังคับจั่วเราเล่นไม่ได้กว่าพงจะชนะต้องบอกว่าน้องเก่งมากนะ
ได้
แบบเหมือนกับวางมาแล้วว่าเฮ้ยฉันจะใช้ใบนี้เพื่อที่จะต้องชนะให้ได้เขาบอกตามตรงแล้วจริงๆทุกคนที่เล่นๆกันเนี่ยเหมือนจะแกล้งให้มันไม่จบมันจะช่วยกันอ่ะแต่จริงๆทุกคนอ่ะเชื่ออย่างหนึ่งคือกูอยากชนะ เออ
ที่แบบพยายามจะขัดอะเนาะไม่ว่าจะชวนคนนี้ให้ไปทำมันนี่อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามจะแบบว่ายืดเวลาเพื่อให้เราอะหาจังหวะพลิกชนะ
ยืดให้มากที่สุด
ต้อง
ให้ได้
มันเหมือนเห็นไหมอย่างบางช็อตที่แบบว่าเราเหมือนจะไปช่วยคนอื่นนะแต่จริงๆอะแผนเรามีรออยู่แล้ว
ได้ผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์
โอ้โห
เออใช่ไหม
มาเรียงไว้
กลับมาอ้าฉันเป็นคนถัดไปอะไรอย่างงี้
เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคน
ไม่ไม่ใช่ว่าจีบสาวเหรอ
ฮะ
โอ้ยปกติ พี่อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
จริงๆก็อยากแชร์เนาะว่าเล่นเกมเนี้ยกี่รอบแบบมันก็สนุกทุกรอบครั้งเนี้ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบว่าได้รสชาติใหม่อะค่ะพอเอาไอ้การ์ดนั้นอะออกมาเล่นตั้งแต่ต้นเกมอะไม่ใช่เกมที่เพื่อสะสมแล้วอะเป็นเกมเอาชีวิตรอดให้ผ่านไปในแต่ละตาจริงๆสนุกมากเลยอะชอบชอบ อี พี นี้
อ่ะก็ให้ทั้งสามท่านฝากช่องทางการติดตามสักหน่อยละกันครับเริ่มจากฝั่งนี้เลย
พิกสามชาติพาเทศครับ
แคทนภัทรแคทค่ะ
ครับผมของผมก็มี YouTube นะครับ H A M T U N G แฮมตุงครับผมแล้วก็จะมี ไอ จี underscore พง underscore N X I T P U N G ครับผม
อ่า จริงๆ ทั้ง สาม ท่าน ท่านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมเมอร์อ่าใครที่ชอบเล่นเกมหรือเด็กๆ
อินฟลูเอนเซอร์สายเกมนะครับมา
น้องๆ แฟนคลับของเราที่ดูพวกเราอยู่ตามไปดูน้องกันได้เนาะ
ใช่แล้ว
ส่วนพี่แคทนี่จะเป็นสาวสวย
อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นแบบ
beauty ด้วย
beauty แบรนด์เนมอะไรต่างๆ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของพี่พิงค์นี่จะเป็นหนุ่มหล่อมีความรู้ไหม
หืม
เอ
ใช่ไหมใช่ไหม
อความรู้การลงทุนเกี่ยวกับการเทรดเป็นโค้ชโค้ชพิก
การลงทุนอะไรต่าง
ความรู้ใช่ครับความหล่อไม่น่าใช่ เพราะความหล่ออยู่กับผมหมดแล้ว
น่า
ส่วน
แต่ไม่มีความรู้เลยใช่ไหมไม่มีสมอง
โอ้โห
หลอกหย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 อก
แรงมาก
ในเกมสู้ไม่ได้เอานอกเกมเลย
มีความรู้แล้วมีความหล่อแล้วนะแต่ความรักนะทางนี้นะครับผมหยอก
โอ้ จบสวย
ๆพี่แคทสู้พี่แคทสู้เร็วเรามีอะไร
ไม่มีดีกว่าค่ะ <laughs> ตอนนี้เล่นเกมเสร็จปุ๊บเบอร์เลย
ของผมเนี่ยครับก็ไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความหล่ออะไรหรอกครับแต่ผมมีแชมป์สองสมัยครับแต่ผมมีแชมป์สองสมัยครับ
โอ้
อันนี้แรงมาก
หนูไม่สู้แล้วค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ และอยากให้เราพาใครมา อยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ พบกันใหม่กับกีตาร์ High School ค่ะ
มา High School ครับ
ยินดีสกูครับ
และพวกเรา
High School วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ม